วัตถุดิบที่ใช้ทำห่อหมกครับ ปลาช่อน เนื้อปลาข้างเหลือง พริกชี้ฟ้าแดง กระชาย ใบมะกรูดครับ พริกแกงเผ็ดครับ กะทิ ซอสอเนกประสงค์บิ๊กไฟลุก ผงปรุงรส น้ำตาลมะพร้าว เรามาเริ่มทำกันเลยครับทุกคนครับ นำเครื่องปั่นมาครับนำโถปั่นมาใส่กระชาย ใส่เนื้อปลาข้างเหลืองครับ ใส่พริกแกงเผ็ด น้ำตาลมะพร้าวใส่ได้เลย ผงปรุงรสใส่เลยครับ ตามด้วยซอสอเนกประสงค์บิ๊กไฟลุก กะทิครับบิ๊กใช้ 2 ขวดนะครับ เสร็จเรียบร้อยนำไปปั่นครับ ปั่นให้เนื้อปลาแหลกและเหนียวหนืดขึ้นมาเลยครับ ปั่นได้ที่แล้วนำกระมังสแตนเลสมาครับ เทใส่กระมังสแตนเลส ระหว่างปั่นบิ๊กก็ทำปลาช่อนมาแล้วครับ ใบมะกรูดไปซอยมาแล้วครับ เสร็จแล้วใส่ใบมะกรูดซอยครับ เนื้อปลาช่อนที่ทำแล้วครับ ใส่ได้เลย คนให้เข้ากันครับ คนเข้ากันดีแล้วครับ วันนี้ใช้ถ้วยสแตนเลสนึ่ง รองด้วยใบยอครับ ใบยอนำมาลวกก่อน ลวกเสร็จเรียบร้อยก็บีบน้ำรองก้นครับ แล้วก็ตักเนื้อห่อหมกใส่ได้เลยครับ จะใส่เนื้อปลาช่อนรองไว้ครับ ถ้วยละ 1 ชิ้น แล้วก็เนื้อห่อหมกเทได้เลยครับ ตั้งน้ำให้เดือดครับ แล้วเราก็นำซึ้งเมื่อกี้มาวางปิดฝานึ่งไว้ครับ บิ๊กจะนึ่งเป็นเวลา 20 นาทีครับ ระหว่างรอเวลานึ่งครับทำกะทิหยอดหน้ากันครับ ตั้งไฟใส่กะทิครับ ใส่เกลือป่น ใส่น้ำตาลทราย จุดไฟเคี่ยวได้เลยครับ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนครับ คนไปสักพักหนึ่งครับ แล้วเตรียมแป้งข้าวโพดละลายน้ำมาครับ หยอดใส่แล้วคนครับ คนให้หนืดประมาณหนึ่งครับ นี่ครับหนืดขึ้นมาประมาณหนึ่ง ได้ที่แล้วพักไว้ครับ ครบ 20 นาที กะทิที่เตรียมไว้มาหยอดได้เลยครับ แล้วเราก็ตกแต่งด้วยใบมะกรูดซอยครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงซอยครับ ตรงนี้ได้ที่เท่านี้นะครับ ก็จะปิดฝาอบไว้อีกสัก 3-5 นาทีครับ จะปิดแก๊สไปเลยก็ได้นะครับ ใช้ความร้อนในน้ำระอุเอาครับ ให้กะทิเซ็ตตัว เสร็จเรียบร้อยครับห่อหมกปลาช่อน